ชาวเขาทำไร่เลื่อนลอยชาวเขาเป็นคนอื่น ชาวเขาตัดไม้ทำลายป่าชาวเขาเป็นเป็นคนที่สอนยาก ผมชื่อในพระโดชาวครับเป็นชาวกะเหรี่ยงหรือว่าปากะยอครับ เป็นเกษตรนะครับเกษตรอยู่กับป่ากับดอยนี่ ทำมาหากินพอเลี้ยงชีพไปวันๆไปปีๆอย่างเงี้ยครับปลูกข้าวให้พอกิน หากินอยู่กับป่ากับลำธารแม่น้ำภูเขา กับพืชผักเกษตรที่พอจะปลูกได้แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีวัวแล้วก็มีควาย เพราะคำว่าชาวเขาเนี่ย พวกเขาอะ พวกเขามันไม่ใช่พวกเราทำไร่เลื่อนลอยอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นระบบเกษตรบนภูเขาที่คนในเมืองไม่รู้เขาก็เลยมาเรียกว่า ไร่เลื่อนลอยทำลายต้นน้ำลำธาร มาคือการสร้างทัศนคติในเชิงลบ แล้วก็สร้างเวแพร่ระบาดให้กับแบบรับความผิดต่างๆให้กับสังคมที่เจริญแล้วก็พัฒนาแล้ว เมื่อทั้งหมดมารวมกันมาเกิดทัศนคติคนในเมืองที่มองว่า ชาวเขาเหล่านี้มันเป็นตัวปัญหา แล้วก็เลยออกกฎหมายมาจำกัดควบคุมอย่างเช่นไร่หมุนเวียนเนี่ย ทางการเขาก็มองว่ามันเป็นไร่เลื่อนลอยเพื่อที่จะกำจัดไม่ให้เหลือมองว่าเป็นจุดอ่อนของต้นน้ำลำธาร ที่จะต้องมีการบุกรุกแผ้วถางต้นน้ำแต่มันเป็นระบบที่เราถางแล้วก็ปล่อยให้ต้นไม้ฟื้นพอต้นไม้ฟื้นเสร็จเราก็กลับมาถางใหม่มันจะดีในเรื่องกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืช เชื้อโรค แล้วก็มีท่าอาหารปุ๋ย แล้วก็พอทำแล้วก็ทิ้งไว้นะต้นไม้มันจะฟื้นกลับมาแล้วมีเกื้อกูลกับหนูนกหนูแมลงสัตว์โน่นสัตว์นี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาศัยน้ำฝนเพราะว่าอยู่บนภูเขา ก็เป็นระบบภูมิปัญญา ระบบเกษตรดั้งเดิมที่มันคล้ายๆกับว่าทำกินเสร็จแล้วปล่อยให้ไปป่า พอจะไกลไปป่าเสร็จแล้วเราก็ไปทำกินใหม่เพื่อที่จะให้ธรรมชาตินั้นไม่ถูกทำอะไรเยอะที่สุด ดังนั้นไร่หมุนเวียนเนี่ยไม่ได้ทำลาย ธรรมชาติแล้วก็ทำให้ป่าหมดแถม ไร่หมุนเวียนเนี่ยเป็นระบบเกษตรที่ทำให้บนพื้นที่สูงเนี่ยสามารถที่จะคงสภาพความอุดมสมบูรณ์และนิเวศต่างๆในป่าได้ ดีกว่าระบบเกษตรตัวอื่นๆ
นักมนุษยารวมทั้งนักวิชาการในด้านนโยบายสาธารณะก็ออกมายืนยันกันมากขึ้นนะครับว่าวิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ภูมิปัญญาและศักยภาพของพี่น้องชาติพันธุ์และกลุ่มชนเผ่าต่างๆเนี่ยมันเป็นไปอย่างเอื้อเฟื้อต่อทิศทางการพัฒนาที่เป็นไปเพื่อความยั่งยืนข้อมูลจากงานวิจัยมันสะท้อนชัดเจนนะว่า ไอ้การทำไร่หมุนเวียนของพี่น้อง ปกากยอหรือว่าชาติพันธุ์อื่นใดเนี่ย มันเป็นระบบที่เกื้อกูลต่อระบบนิเวศครับว่าความหลากหลายทางด้านชีวภาพที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันดีมันดีขึ้น ยิ่งกว่าการ ให้มีการทำการเกษตรในลักษณะอื่นใดนะครับ
สำหรับชาวกะเหรี่ยงปกยอเราเนี่ยมันมันอยู่ในป่าอยู่แล้ว ชีวิตอยู่ได้เพราะธรรมชาติชาวกะเหรี่ยงก็เลยผูกโยงความเข้าใจการขอบคุณเหล่านี้ ออกมาเป็น พิธีกรรมความเชื่อต่างๆซึ่งจะเห็นตั้งแต่ พิธีกรรมเข้าป่าก็จะมองว่าป่ามีเจ้า จะกินโน่นจะกินนี่แม้แต่พืชผักข้าวก็จะมีขวานมีชีวิตเหมือนคนถ้าจะไปใช้ก็ต้องคุยต้องขออนุญาต ไปไปว่าไร่หมุนเวียนอยู่ที่ไหน ประชาชนชาวบ้านอยู่ที่ไหนก็จะมีป่าเหลืออยู่ที่นั่นมากกว่าในยุคปัจจุบันนะ